ผลการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของแบดมินตันรายการไดฮัตสึอินโดนีเซียมาสเตอร์ส 2025 ที่กรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นรายการระดับ HSBC BWF World Tour Super 500 ชิงเงินรางวัลรวม 475,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 16 ล้านบาท คู่แรก ประเภทคู่ผสม กัวซินหวา จับคู่กับ เฉินฟางหุย คู่มือวางอันดับ 5 ของรายการและคู่อันดับ 10 ของโลกจากจีน แพ้ให้กับ ฮิโรกิ มิโดริกาวะ จับคู่กับ นัตสึไซโต คู่มือวางอันดับ 7 ของรายการและคู่อันดับ 12 ของโลกจากญี่ปุ่น 0-2 เกม ด้วยคะแนน 15-21 และ 17-21 คู่ที่ 2 ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนก อินทนนท์ มืออันดับ 13 ของโลกและอดีตแชมป์โลกปี 2013 จากประเทศไทย เอาชนะ ซิมยูจิน มืออันดับ 26 ของโลกจากเกาหลีใต้ 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-18 และ 21-17 คู่ที่ 3 ประเภทหญิงคู่ คิมเฮจอง จับคู่กับ กงฮียง คู่อันดับ 29 ของโลกจากเกาหลีใต้ เอาชนะ เพอร์ลี่ทันคังเลอร์ จับคู่กับ ทีนามูรลีธารัน คู่อันดับ 7 ของโลกจากมาเลเซีย 2-1 เกม ด้วยคะแนน 21-12 17-21 และ 21-18 คู่ที่ 4 ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ มือวางอันดับ 4 ของรายการมืออันดับ 5 ของโลก และแชมป์โลกคนปัจจุบันจากประเทศไทย เอาชนะ โจนาธาน คริสตี้ มือวางอันดับ 3 ของรายการและมืออันดับ 3 ของโลกจากอินโดนีเซีย 2-1 เกม ด้วยคะแนน 18-21 21-17 และ 21-18 และคู่ที่ 5 ประเภทชายคู่ ฟาจาอัลฟีอัน จับคู่กับ มูฮัมหมัดไรอันอาดีอันโต คู่อันดับ 4 ของโลกจากอินโดนีเซีย แพ้ให้กับ ม่านเว่ยชง จับคู่กับ ตีไคหวิน คู่อันดับ 13 ของโลกจากมาเลเซีย 0-2 เกม ด้วยคะแนน 11-21 และ 19-21 เงินรางวัลสำหรับแชมป์รายการนี้ ประเภทเดี่ยว ได้รับไป 35,625 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,100,000 บาท ส่วนประเภทคู่ได้รับไป 37,525 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,200,000 บาท และได้คะแนนสะสมเพิ่ม 9,200 คะแนน ส่วนเงินรางวัลสำหรับรองแชมป์ได้รับไป 18,050 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 600,000 บาท ทั้งประเภทเดี่ยว และประเภทคู่ และได้คะแนนสะสมเพิ่ม 7,800 คะแนน ผลการแข่งขันรอบรองชนะเลิศของแบดมินตันรายการไดฮัตสึอินโดนีเซียมาสเตอร์ส ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์ จับคู่กับ เฟม ศุภิสรา เพียวสามพราน คู่มือวางอันดับ 6 ของรายการและคู่อันดับ 26 ของโลกจากประเทศไทย แพ้ให้กับ กัวซินหวา จับคู่กับ เฉินฟางหุย คู่มือวางอันดับ 5 ของรายการและคู่อันดับ 10 ของโลกจากจีน 0-2 เกม ด้วยคะแนน 20-22 และ 12-21 ประเภทหญิงคู่ เจียอี้ฝาน จับคู่กับจางซูเสียน คู่อันดับ 59 ของโลกจากจีน แพ้ให้กับ คิมเฮจอง จับคู่กับ กงฮียง คู่อันดับ 29 ของโลกจากเกาหลีใต้ 0-2 เกม ด้วยคะแนน 17-21 และ 20-22 ประเภทคู่ผสม รีนอฟริวาลดี จับคู่กับ ลิซ่า อายุคุสุมาวาตี คู่อันดับ 399 ของโลกจากอินโดนีเซีย แพ้ให้กับ ฮิโรกิ มิโดริกาวะ จับคู่กับ นัตสึไซโต้ คู่มือวางอันดับ 7 ของรายการและคู่อันดับ 12 ของโลกจากญี่ปุ่น 0-2 เกม ด้วยคะแนน 18-21 และ 16-21 ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนก อินทนนท์ มืออันดับ 13 ของโลกและอดีตแชมป์โลกปี 2013 จากประเทศไทย เอาชนะ ซุงซัวเยียน มืออันดับ 24 ของโลกจากจีนไทเป 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-15 และ 21-12 ประเภทหญิงคู่ อียอนอู จับคู่กับ อียูอิม คู่อันดับ 146 ของโลกจากเกาหลีใต้ แพ้ให้กับ เพอร์ลี่ทันคังเลอร์ จับคู่กับ ทีนามูรลีธารัน คู่อันดับ 7 ของโลกจากมาเลเซีย 0-2 เกม ด้วยคะแนน 19-21 และ 16-21 ประเภทชายเดี่ยว โจนาธานคริสตี้ มือวางอันดับ 3 ของรายการและมืออันดับ 3 ของโลกจากอินโดนีเซีย เอาชนะ หวังจือเหวย มืออันดับ 26 ของโลกจากจีนไทเป 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-18 และ 24-22 ประเภทชายคู่ ฟาจาอัลฟีอัน จับคู่กับ มูฮัมหมัดไรอันอาร์ดิอันโต คู่อันดับ 4 ของโลกจากอินโดนีเซีย เอาชนะ สกายกิตินุพงษ์เกตเรน จับคู่กับ บาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์ คู่อันดับ 75 ของโลกจากประเทศไทย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-14 และ 24-22 ประเภทชายเดี่ยว ชืออิวฉี มือวางอันดับ 1 ของรายการและมืออันดับ 1 ของโลกจากจีน แพ้ให้กับ วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ มือวางอันดับ 4 ของรายการมืออันดับ 5 ของโลก และแชมป์โลกคนปัจจุบันจากประเทศไทย 0-2 เกม ด้วยคะแนน 13-21 และ 17-21 ประเภทหญิงเดี่ยว เหวินชีซือ มืออันดับ 29 ของโลกจากจีนไทเป แพ้ให้กับ ซิมยูจิน มืออันดับ 26 ของโลกจากเกาหลีใต้ 0-2 เกม ด้วยคะแนน 11-21 และ 10-21 และประเภทชายคู่ ม่านเว่ยชง จับคู่กับตีไคหวิน คู่อันดับ 13 ของโลกจากมาเลเซีย เอาชนะ อารอนเจีย จับคู่กับ โซวูยิก คู่อันดับ 5 ของโลกจากมาเลเซีย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-18 และ 21-15 เงินรางวัลสำหรับผู้ที่ตกรอบรองชนะเลิศรายการนี้ ประเภทเดี่ยว จะได้รับ 6,887.50 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 230,000 บาท และประเภทคู่จะได้รับ 6,650 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 220,000 บาท และได้คะแนนสะสมเพิ่ม 6,420 คะแนน ลิ้งชมไฮไลท์หลังการแข่งขันของนักแบดมินตันไทย มีแนบอยู่ที่คำอธิบายวิดีโอหรือคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเราในทุกช่องทาง ขอบคุณที่รับชมครับ